สวัสดีครับ งาน สถานที่กำลัง เร่งรีบในการ ตั้งสถานที่ พอดี เจอพระเอกนางเอก เวทีกำลังเริ่มสวยงามแล้วครับ ที่มาเบิ่งหน้าเวที แล้วเป็นการ ปรับผังปรับ โชว์การแสดงใหม่ เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิ อลังการขนาดใด พอดีมาพ้อพระเอกกับนางเอกพระเอกฮอตดีกับป๋อมแป๋ม
เสื้อมันไม่ใช่เสื้อ พอลี่ได้นี่
บ่เกี่ยวได้ล่ะ
ไม่เสียว่านะ
เพราะ
บอกแล้วก็เป็นแฟนคลับ FC สาวน้อยคือกัน
FC หลาเจ้ามือนี่
FC
ตัว
สมมุติเอา
ป๋อมแป๋มนี่ล่ะ
สมมุติเอา
มื้อนี้ ฝาก
ผู้ใดมาเขาก็ต้องเป็น
เนี่ย
FC เขาโหลด
ฝากช่องอีพอน้ำเด้อ
ต้องอีบอกจัง
หมูอินเตอร์ Jo2 official
อ๋อ JO2 มากับพี่แดง
มาพอดีพ่อเฮ็ดงานอยู่กันแถวน้ำยืนอยู่อุบลนี่
เมื่อนี้อัน
ก็เลยว่า
เอาแค่นี้
80 โล
โอ้ไก่
โอ้จำพ่อมันไก่เฮ้าล่ะไปเอา
มันคนละฝั่ง
คนละฝั่ง
พวกหนูดังมา4 ชั่วโมงกว่าปวดดาก
ออกมาประมาณชั่วโมงหน่อยๆ มาดิพ่อไป เฮ็ดบุญกับแม่หน่อยมาแล้ว
อ๋อ
ไปมาวังหนึ่งนี่ละ
บัตร120พุ่นแล้วไม่ได้
บัตรงานบอก
บ่ ขายบัตรอัน
บัตรพูนแต่หน้างานเนี่ยได้ยินลุงว่า100บ่บัตรน่ะ
อ๋อ โอ้
เอาก็จะถูกเนี่ย
นี่แล้วนี่แล้วพอดีแล้วคนหลายแล้วแรง
จักละได้ยินว่าจั่งซั่นนะแต่ว่าบ่แน่ใจ
100 120นี่พอดีบ้านเฮาครับ
แม่นแม่น
พอดีบ้านเฮา
มันอยู่กรุงเทพ200เขาจะก็ซื้อเขาจะกำลังฮอด
แม่น มันบ่คือมันคนละกรณีบอกไงซะ อยู่กรุงเทพกับในส่วนของกรุงเทพเนาะ
บ้านเฮานี่ 160ถือว่าแพงค่ะเลย
โอ้แพงแพงมาก
แพง
140ก็ยังคิดแล้วคิดอีกเลย
พูดหัวหน้ามาแล้วหัวหน้ามาแล้ว
อีท็อป
หัวหน้าท็อปหัวหน้าท็อป
ถ้าหลาบ่พาหมู่เขามาก็บ่เขามา
เอ้าก็ต้องเบิ่งก่อนล่ะตัวเนาะว่าหม้องไหนเป็นแต่รถติดบ่ติดไปสิ
วันนี้กระโปรงรถลาจะเปิดว่าแต่จังหวัดใดก็บ่รู้
เอออ้ายก็งงอยู่ว่าเอาคือบ่ติดปิดฝาท้ายรถเรื่องเพอเวอเพอเวอเพอเวอ
คิดว่าน่าจะมาตั้งแต่สารคามเลย
โอ
ดี้ที่ฝนบ่ตกห้ำ
ดีครับ
ย้ายรถบ่ บ่ได้เกี่ยว ได้แล้ว
อ้ายเอ้ย อันทองน่ะรักษาดีๆ เด้อ ข้อยสิลักเอาเด้อ
เฮ้ย
ที่บาทละ 50,000 บ่ได้
ใส่ เอาไอ้ยืม โอ้ เกิดแต่
เอา
บาทละ 50,000
สิเข้มของกันละบาดเนี่ย
เอาที่อันตลาดนัดมันมี 250
เออ
บ่ลอกบ่ดำของ
เออ ของกะแข็งแข็ง
ของแข็งบ่หักง่าย
เออ กระชากนี่ กระชากนี่บ่มีขาดบ่มีหลุด เออ แต่ว่าคอเฮาสิไปนำ
มักรุ่น 5 บาท มันทุกวันนี้มันเทคโนโลยีใหม่มันบ่ลอก บ่ลอกของที่นำเข้าซุมื้อนี้ คุณสมบัติเดียวกันแต่ว่า 200 กว่าบาท
ครับ
หมายถึงว่าใส่ประดับซื่อๆ
ใส่ประดับซื่อๆ ใส่อ้างคนเฮ็ดคือหยังของมีเงินซื่อๆ แต่ที่จริงบ่มี
เออ
เขาเพิ่นแจกหยัง
แจกบ่จ้า
อุ้ย นี่
ตัว 40 บาท ซื้ออุดหนุนยายแน่
กับข้าวเด้อบาดนี้เด้อ
ละก้อยเนื้อ
ก้อยโนหมูบาดนี้อย่าจื้อ
ก้อยเนื้อ
สามคนช่องหลัก
มีช่องหลายเลย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวน้อยลำเพลิน show ค่ะ ตอนนี้
โอ้
อยู่ที่ที่ว่าการ
แอดมิน แอดมิน ทำท่าที่แอดมินแล้วบัดนี้
ที่ว่าการอำเภอหยัง ศรีรัตนะ
ศรีรัตนะ
จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
รัตนบุรีพะนะ
บ้านไอ้เอกตัวนั้น บ้านพี่บ่าวเอกครับ อันนั้นไม่เกี่ยว
ศรีรัตนะพี่น้องมันเป็นโรงเรียน
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันครับ